ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ในยามที่ลูกรู้สึกหวาดกลัว สงสัย และหวั่นไหวต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นี้ ลูกขอสารภาพว่าความเชื่อของลูกนั้นเปราะบางและอ่อนแอ ลูกเข้ามาหาพระองค์ เพื่อทูลขอกำลังและความกล้าหาญ พระวจนะของพระเจ้าตรัสว่า แม้ความเชื่อเพียงเท่าเมล็ดพืช ก็สามารถเคลื่อนภูเขาได้ ขอทรงประทานความเชื่อแก่ลูก เพื่อลูกจะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคง ขอทรงขจัดความสงสัยและความกลัวออกไปจากจิตใจ และแทนที่ด้วยความมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลย เพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเล ซึ่งถูกลมพัดซัดไปมา ข้าแต่พระเจ้า ลูกปรารถนาจะเป็นเหมือนศิลาที่มั่นคง ไม่ใช่คลื่นที่ถูกซัดไปมา ขอให้ลูกมองเห็นพระหัตถ์ของพระองค์ในทุกสถานการณ์ แม้ในยามที่มืดมิดที่สุด ขอโปรดช่วยให้ลูกมีความเชื่อที่ลึกซึ้งมั่นคง เพื่อลูกจะวางใจพระองค์อย่างสิ้นสุดใจ ไม่ว่าจะมีความทุกข์ยากเกิดขึ้น ก็ขอให้ความเชื่อของลูกยืนหยัดแข็งแกร่ง และแม้ในยามที่ลูกไม่เข้าใจกับสิ่งที่เผชิญ แต่ลูกจะขอมั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักลูก และมีแผนการที่ดีที่สุดสำหรับลูกเสมอ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1